เข้ามา จะพาไปเที่ยวชม โลกใบกลมๆมีอะไร มากมาย ผู้คนมากมาย
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับจีนาในแม่บ้านเยอรมัน by จีนาค่ะ ขนมเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ทำโรตีปลาแยพิซซ่านะคะ นุ่มๆ อร่อยมากเลย เดี๋ยวจะไปงานกัน ไปเจอกันที่ฮาโบกนะคะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เจอกับจีนาบนรถอีกแล้วนะคะ ก็ วันนี้ก็ออกข้างนอกอีกแล้วนะคะ เราจะไปบ้านของพี่ท่านหนึ่งที่อยู่ห่างจาก บ้านพี่อยู่อาเรนสโบกนะคะทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ฮาร์โบกซึ่งอยู่ในส่วนหนึ่งของฮัมโบกเหมือนกัน ก็คือออกจากตัวฮัมโบกนิดนึง ซึ่งห่างจากบ้านพี่ 40 กิโลนะคะ ที่สำคัญวันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนโซนเวลาอีกแล้ว โซนเวลาที่จะเปลี่ยนก็คือโซนยุโรปนะคะ โซนยุโรปทุกประเทศที่อยู่ในโซนนี้คือจะมีการเปลี่ยนเวลา ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกในแถบโซนยุโรปจะมีการเปลี่ยนเวลาหรือปรับเวลานั่นเอง ในเรื่องของการเปลี่ยนเวลานี้จีนาคนหนึ่งละที่จะมีการงงๆว่าเขาจะไปหน้าหรือถอยหลัง ขนาดจีนางงๆแบบนี้ยังไปเถียงพี่เขาแบบค้างๆคู่ๆ เพราะไปฟังวิทยุมาแบบไม่ตั้งใจแถมเป็นภาษาเยอรมันด้วยแล้วทำให้เข้าใจผิดไป พอพี่หรือการ์ดท่านหนึ่งอธิบายให้ฟังจีนาเลยเก็ตแล้วนะคะทุกคน คือเขาเป็นแบบนี้นะคะ ในช่วงเข้าฤดูกาลของต้นปีนั้น หรือเข้าต้นซัมเมอร์ จะเปลี่ยนทุกๆวันอาทิตย์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมีนานั่นเอง ซึ่งปีนี้จะตรงกับวันที่ 27 มีนาคม 2022 หรือตรงกับวันที่ 27 มีนาคม 2565 นั่นเองค่ะ เวลาในโซนนี้เขาจะเดินหน้าไป 1 ชั่วโมง จากเวลาเดิมนั้นก็คือจากเดิมเวลา 2.00 น.ช่วงเช้ามืด ก็จะเป็นเวลา 3.00 น.เช้ามืด เขาจะเริ่มที่ตี 3ทุกๆครั้ง ถ้าเทียบเวลาในไทยแล้วก็จะบวกไปอีก 5 ชั่วโมง เวลาในไทยก็คือ 8.00 น.นั่นเองค่ะ
ก็วันนี้ไปเจอกับเพื่อนๆของพี่นะคะว่าจะมีความสุขทุกข์แบบไหนนะคะ เพราะว่าเราไม่เจอกันเกือบเดือนแล้วนะคะ หรือว่า2 เดือน ประมาณว่าช่วงนี้ไม่มีโอกาสเจอกัน เพราะว่า ก็สถานการณ์ช่วงนี้ด้วยนัดเจอกันไม่ได้บ่อยๆนะคะ ก็สัปดาห์นี้เป็นการเปลี่ยนเวลาโซนยุโรป คือ ถอยหลังอยู่1 ชั่วโมง แล้วก็สัปดาห์หน้าก็จะมีการ ปอซอในเดือนรอมฎอนก็คือจะมีการถือศีลอดนะคะ คือปีนี้ก็จะเป็นระยะเวลาที่สั้นลงนิดนึง ก็คือ ที่ผ่านมาคือเราจะถือศีลอดกันประมาณ 20 ชั่วโมงนะคะ ต่อวันทั้งเดือน แต่ปีนี้คือประมาณ ตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น จนถึงพระอาทิตย์ตกนะคะ ก็ไม่แน่ใจกี่ชั่วโมงเดี๋ยวไปนับใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้าพี่จำได้คือจะเขียนลงไปข้างล่างที่หน้าจอให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าเราจะมีการบวชกี่ชั่วโมง ในปีนี้ คือที่แน่ๆเราจะเปิดปอซอประมาณเวลาเกือบ2 ทุ่มนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเมืองไทยก็ประมาณ6:30ก็จะสามารถที่จะเปิดปอซอได้แล้ว ก็ที่นี่อาจจะใช้เวลายาวนิดนึง แต่ทุกๆปีตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปแล้วก็ปีหน้าปีหน้าต่อๆไปเนี่ยคือจะสั้นลงเรื่อยๆ ก็คือ ช่วงถือศีลอดจะอยู่ในช่วงฤดูหนาวแล้วนะคะทุกคนก็คือจะดีต่อคนที่อยู่โซนนี้นะคะ บรรยากาศข้างนอกวันนี้ก็อุณหภูมิดีมาก แต่ว่ามีเมฆหมอกเป็นหย่อมๆอยู่นะคะ อุณหภูมิที่ประมาณ 5 องศาถึง 10 15 17 องศานะคะ ถือว่ากำลังอุ่นมากเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวพี่จะ เก็บบรรยากาศในการพบปะมีขนมที่เพื่อนๆของพี่ที่นี่เขาจะทำมาให้ชิมกันนะคะ แต่ที่แน่ๆช่วงนี้ก็คือตั้งแต่สงครามนี่ก็คือ น้ำมันพืชนะคะหายากมาก เพราะว่าผลผลิตเขามาจากประเทศ ยูเครนแล้วก็ประเทศรัสเซียทั้งสองประเทศนี้คือเขาจะส่งออกน้ำมันพืชแล้วก็ แป้งสาลี ซึ่งปกติแล้วแป้งสาลีกับน้ำมันพืชนี่ราคาถูกมากที่นี่ แต่ตั้งแต่มีสงครามประมาณเดือน2 เดือนนี้คือของขาดเยอะมากเลย ซึ่งพี่ไปหาตามร้านประมาณ 4-5 ร้าน แถวแถวบ้านคือหาของไม่ได้เลยนะคะ ทั้งน้ำมันทั้งแป้งสาลี คือหายากมาก จากปกติพี่จะทำคลิปเกี่ยวกับทำขนมให้ทุกคนได้เห็น ตั้งแต่ตอนนี้ไปก็คืออาจจะมีการดัดแปลงใช้แป้งสาลีลดลง แต่จะใช้วัตถุดิบเช่น มันฝรั่งอาจจะเป็นการอบหรือไม่ก็ทอดแบบใช้น้ำมันเล็กน้อยคือไม่มีการทอดเยอะเหมือนที่ผ่านมาก็จะมีเก็บตกของ คลิปที่ยังไม่ลงก็จะมีการทอดบ้างก็จะมีโรตีหรือไม่ก็พิซซ่าที่ทอดบ้างนะคะก็คือตอนที่ว่าน้ำมันยังไม่ขาดแคลนแต่ตั้งแต่ต่อไปก็คือบ้านพี่ตอนนี้ก็คือมีแป้งสาลีอยู่ประมาณกิโลกว่าๆเองนะคะคือจะหมดแล้ว ก็อาจจะลำบากหน่อยนะคะเวลาจะทำคลิปเกี่ยวกับขนมปัง ก็ ต้องปรับตัวกันไปทุกคนนะคะก็ขอให้ทุกคนอยู่อย่างมีความสุขปลอดภัยจากโรคปลอดภัยจากทุกๆอย่างแล้วก็มีความสุขในทุกๆการอยู่แล้วก็การเดินทางการกระทำแล้วก็ สิ่งแวดล้อมต่างๆก็ไม่เป็นโทษไม่เป็นภัยกับทุกคนนะคะที่สำคัญอยากให้สงครามระหว่าง ยูเครนกับรัสเซียเนี่ยจบลงเร็วๆด้วยนะคะมีผลกระทบกับทุกคนทุกภาคมากเลยนะคะ
Kak.
Nasi minyak.
Oh, janguk molek saya. Buat dalam puyuk nasi besar ni.
Daging.
Saya minyak daging. Oh, ha, janguk nah. Hok arak ko, hok gapo ni?
Ni ke?
Ya.
Hok arak lah, campur-campur.
Hok arak. Oh, sedap yo. Lama tak boleh makan nasi minyak sedap nah.
Boleh pakai sini.
Clear dah, clear.
ล้อหมุนฝุ่นตลบ พบการเดินทางไกล ชีวิตต่างกันตรงไหน เลี้ยวขวาหรือมาซ้าย ฝนไม่ตกแดดรำไร เดินไม่ทันไกล หายใจก็เจอฝุ่น ชีวิตที่วายวุ่น ฝุ่นที่เกาะกุมใจ ปัญหาก็วุ่นวาย เขียนไปทำไม ไอ้คนที่เขียนไป หัวใจก็มีฝุ่น ล้อไม่หมุนไม่มีฝุ่นตลบ แต่ไม่พบเห็นเส้นทางไกล ชีวิตธรรมดาทั่วไป ออกก้าวเดินไกล มันก็ต้องแก้ไข ไปตามเรื่องตามราว ชีวิตที่วายวุ่น ฝุ่นที่เกาะกุมใจ ปัญหาวุ่นวาย เขียนทำไมไอ้คนที่เขียนไปหัวใจ ก็มีฝุ่น ล้อไม่หมุนไม่มีฝุ่นตลบ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามกันมาเรื่อยๆนะคะ
เห็น เส้นทางไกล
พบกันใหม่คลิปหน้า
ชีวิต
บ๊ายบายค่ะ
ธรรมดาทั่วไป มันก็ต้องแก้ไข ไปตามเรื่องตามราว พอล้อหมุนเจอฝุ่นชีวิต ก็คงต้องคิด ตัดสินใจ จะเดินหน้าเลี้ยวขวามาซ้าย จะเลือกทางไหน มองให้ไกล ออกเดินไป